เอาเป็นหยัง ย้านหยัง คือบ่เดินทาง เข้าคอกแล้ว เข้าแลงแล้ว ยามมื้อแลง ท้องเต็มเข้าบ้าน อีนายหาเห็ดเก่ง เลี้ยงควาย หาเห็ดเก่งขนาดนี้ เบิดแล้วบ่ เบิดคู่เจ้าแล้วบ่ ควายมาเบิดแล้ว ไปถ่ายบรรยากาศก่อน ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ ทุ่งนาดอนทอย น้ำพอดี หม่องนั้นหม่องที่เลี้ยงควาย น้ำขึ้น น้ำหลายพอดี น้ำเยอะแยะ น้ำหลายนะ บัดนี้มันสิกินน้ำ โอ้ กินหญ้าใต้น้ำบัดนี้ น้ำซะสิบ่ขึ้นดอก คือสิประมาณส่ำนี้ล่ะ ถ้าน้ำบ่มีอีกก็คือบ่ท่วมนา ถ้าน้ำมาอีกก็คือน้ำท่วมนา อันนี้น้ำที่ฝนตกค้างไว้ โอ้ ภูลังกา เห็นบ่มัน ตัวนี้ภูลังกาบ่ หรือภูหยังตัวนี้ สูงๆ ตัวนี้ ผู้ใด ภูลังกา ภูลังกา อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม พู้นเด้ ทางพู้น ทางพู้นใกล้อันตลาดบ้านดอนเตยเด้ทางนั้น ตลาดโคกระบือดอนเตยอยู่เด้ทางนั้น นี่ ภูฝั่งลาวหรือฝั่งไทยล่ะ <laughs> ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านน่ะโชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะว่าไม่เสียตังค์ ไม่เสียเวลา ไปหาหมอ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ โชคดีค่ะ เอาไว้บ่าห้าตลาดเปิดจั่งพบพ้อกันเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็หาเบิ่งท่งเบิ่งนาเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งในไปซะก่อนนะคะ เพราะว่าตลาดยังไม่เปิดนะคะ เอาไว้ตลาดเปิดก่อนค่อยเจอกันนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า